กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมนายปานเทพ กล้าณรงค์ราญ สมาชิกวุฒิสภา ขอหารือท่านประธานเกี่ยวกับการจัดให้มีผู้สังเกตการคุณธรรมในการจัดซื้อเครื่องบินการบินไทย สืบเนื่องจากกรณี มีข่าวที่เป็นทางการจากการแสดงอากาศยานที่ประเทศสิงคโปร์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาบริษัทการบินไทยประกาศ จัดหาเครื่องบินมากที่สุดทั้งมูลค่าและปริมาณ โดยมีจำนวนถึง 62 ลำ แบ่งเป็นทั้งการเช่าเครื่องบินและการจัดซื้อเครื่องบิน โดยมีการเสนอซื้อสูงสุดจำนวน 80 ลำ พร้อมสิทธิในการเปลี่ยนแบบของเครื่องบินด้วย นับเป็นข่าวที่น่ายินดีที่สายการบินไทยสามารถแก้ไขปัญหาวิกฤตทางด้านการเงิน จนสามารถที่จะซื้อเครื่องบินเพื่อขยายกิจการได้ แต่อย่างไรก็ตามความโปร่งใสในการดำเนินการต่างๆเป็นเรื่องที่ต้องคำนึง เพราะเหตุความไม่โปร่งใสในการจัดซื้อเครื่องบิน ในอดีตเป็นสาเหตุของวิกฤตทางด้านการเงินของบริษัทจนถึงขั้นต้องมีการฟื้นฟูสภาพหนี้ และเพิ่งจะคลี่คลายในปัจจุบัน ในอดีตในปีพ.ศ. 2562 รัฐบาลชุดที่แล้วได้มีการจัดซื้อเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำนวน 38 ลำ และเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความไม่โปร่งใสในการจัดซื้อในฐานะรัฐวิสาหกิจซ้ำขึ้นอีก รัฐบาลจึงได้สั่งการให้นำโครงการ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการข้อตกลงคุณธรรมหรือ Integrity Pact โดยให้องค์กรต่อต้านการคอร์รัปชันประเทศไทยหรือ ACT จัดผู้เชี่ยวชาญจำนวน 4 ท่าน ไปร่วมสังเกตการณ์ตามแผนการจัดซื้อในครั้งนั้น แต่ต่อมาได้เกิดวิกฤตการณ์ระบาดของโคโรนาไวรัส โคโรนานะครับทำให้บริษัทการบินไทย ตอนนั้นเกิดปัญหาและต้องเข้าระบบการฟื้นฟูสภาพหนี้ และปรับโครงสร้างบริษัททำให้การจัดซื้อในครั้งนั้นต้องยกเลิกไป สำหรับการจัดซื้อในครั้งนี้ถึงแม้ว่าบริษัทการบินไทย จะไม่อยู่ในสภาพรัฐวิสาหกิจในปัจจุบัน เนื่องจากในปี 2563 รัฐบาลโดยกระทรวงการคลัง ได้มีการขายหุ้นของบริษัทการบินไทยมหาชนจำนวน 3.71% ให้กองทุนวายุภักษ์ ทำให้กระทรวงการคลังถือหุ้นลดลงจาก 11.03% เป็น 47.86% ทำให้การบินไทยหลุดจากการเป็นรัฐวิสาหกิจดังกล่าวแล้ว แต่รัฐบาลโดยกระทรวงการคลังก็ยังเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดของการบินไทยมีสัดส่วนเกิน 50% เพียงแต่เปลี่ยนมือจากกระทรวงการคลังมาผ่าน กองทุนวายุภักษ์แทนเท่านั้น ดังนั้นเพื่อเป็นการรักษาผลประโยชน์ของประเทศไทยในการบริหารกิจการการบินของประเทศ กระผมจึงขอหารือท่านประธาน ผ่านไปยัง ท่านนายกรัฐมนตรี ขอพิจารณาใช้สิทธิ์ผู้ถือหุ้น ใหญ่ นะครับ เกินกว่า50%จัดให้มีผู้เชี่ยวชาญจากภาคประชาชนเข้าไปสังเกตการณ์การจัดซื้อเครื่องบินในครั้งนี้ ตั้งแต่เริ่มการจัดทำข้อเสนอการจัดจ้างการจัดซื้อจัดจ้างหรือ Term of Reference นะครับ TOR โดยนำหลักการของข้อตกลงคุณธรรมหรือ Integrity Pact ที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง พัสดุภาครัฐปี 2560 มาใช้โดยอนุโลมและเปิดเผยให้ประชาชนได้รับทราบเป็นระยะระยะ โดยตลอดในการดำเนินการเพื่อให้เกิดความโปร่งใสในการบริหาร แบบธรรมาภิบาลของรัฐบาลต่อไปขอบพระคุณมากครับท่านประธานครับ